สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่สวนนะครับ วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ฝนก็มาตกมาประปรายนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกมะพร้าวกันนะครับ บริเวณ ใกล้ๆกับคลองไส้ไก่นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ ระหว่างต้น กล้วยที่เราเพิ่งปลูกไป2ต้นนี้นะครับ เนี่ยครับลักษณะ หน่อของ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ จากสมุทรสาคร ก็หน่อก็ประมาณ1ปีนะครับ พักไว้ เริ่มแรกเลยนะครับ เราต้องทำการตัดรากทั้งหมดออกทั้งหมดนะครับ เพื่อ กระตุ้นการแตกรากนะครับ ครับ ก็ตัดประมาณนี้เลยนะครับ ลำต้นก็สูง โตใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกบริเวณที่จะปลูกนะครับ มะพร้าวกับน้ำก็เป็นของคู่กันนะครับ ก็ มะพร้าวเขาก็จะชอบน้ำมากนะครับ ก็ปลูกแถวริมตลิ่ง ริมสระ ริมห้วยหนองคลองบึงได้หมดนะครับ ก็ พอรากเขา ยาวเนี่ย เขาก็จะลงไป ที่น้ำได้เลยนะครับ เราก็หาพื้นที่แบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาปลูกมะพร้าวกันแบบ ตกผลึกนะครับ คือ ใช้การปลูกแบบนี้ ต้น จะเตี้ยโตเร็ว แล้วก็ให้ผลผลิตที่ ดีมากนะครับ ดีมากในที่นี้ก็คือให้ลูกดก เพราะว่าเราทำการเตรียม จัดการเตรียม ส่วนประกอบต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ เดือนแรกก็ขุดหลุมประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องลึกมาก ก็ลองก้นหลุมด้วย ใช้มูลวัวนะครับ ใครจะมีปุ๋ยคอกอย่างอื่นก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ เอาตามที่เรามีนะครับ ก็คลุกเคล้ากับ ดินกับมูลวัวที่ก้นหลุมแบบนี้นะครับ ก็ให้หัน ด้านปลายยอดของมะพร้าวนะครับ ไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ ให้นอนต้นมะพร้าวแบบนี้เลยนะครับ บางที่จะแนะนำให้เอียง 45 องศา แต่ผมเคยทดลองแล้วนะครับ ก็ ไม่ต่างกันนะครับ ผมว่า นอน หน่อมะพร้าวแบบนี้เลยดีกว่าครับ ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์เขาก็จะตั้งยอดขึ้นมาเองครับ แล้วการปลูกแบบนี้ก็จะทำให้ต้น ได้มะพร้าวต้นเตี้ยนะครับ แล้วก็โคนจะใหญ่ ลูกดกแน่นอนครับ นี่ครับ ก็คุ้ยเป็นร่องแบบนี้นะครับ รอบๆต้นแล้วก็นำเศษ หญ้าเศษฟางมา ปกนะครับ สังเกตเมื่อกี้คือไม่ต้องกบมิดกะลานะครับ เปลือกมะพร้าวนะครับ ไม่ต้องกบมิด และครั้งแรกก็รดน้ำชุ่มๆเลยนะครับ สัก2ถังแบบนี้เลยครับ ให้น้ำนองแบบนี้เลยนะครับ ใช้ไม้ปักนะครับ แล้วก็ใช้เชือกนะครับ ยึด กับตัว ยอดกับหลักของเราเอาไว้ สักนิดหนึ่งนะครับ กัน ลมโยกนะครับ มาดูกันนะครับ หลังปลูกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ปลูกวิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ จะทำให้ต้นเตี้ยนะครับ ลูกดก แล้วก็ถ้าดูแลให้น้ำสม่ำเสมอ ก็จะติดลูก ติดจั่นภายใน 3 ปีครับผม อันนี้แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม ก็ถ้า ตรงตามสายพันธุ์ก็จะติดลูกภายใน 3 ปีครับผม ก็จะตกจั่นแรกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พามาปลูก มะพร้าวแบบตกผลึกนะครับ ก็สามารถนำไปใช้กันได้เลยนะครับ วิธีนี้ผมลองทดลองแล้วหลายครั้งใช้ได้ผลดีมากครับ สวัสดีครับ